วันนี้นะครับสองไดโนเสาร์มาเที่ยวทะเลเทียม นี่ครับที่ทะเลเดอะรีสอร์ทที่สวนผึ้งนะครับโอ้โห คลื่นแรงมากเลยฮะ เจ้าไดโนเสาร์สองตัวแบบโอ้โหเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ โอ้โห ดู เดินนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะ ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าไดโนเสาร์นะครับ ที่มาที่ทะเลเทียมครับนี่เป็นไงฮะโอ้โห สวยมากๆครับโอ้โหเป็นไงบรรยากาศ ดูฮะโอ้โห ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มาทะเลนะครับ ของ พวกเจ้าไดโนเสาร์แก๊งนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มานะครับโหแล้วคลื่นนี่แรงสุดๆฮะ ดูครับชายหาดนี่ยาวแสนยาวเลยครับ ดูฮะ โอ้โห เป็นไงครับ บรรยากาศดีมากๆครับดูครับโหภูเขาที่ลูกก็ใหญ่ครับเห็นไหม นี่เป็นไงฮะ ไปเลยลุยครับเจ้าไดโนเสาร์ค่อยๆเดินลงน้ำนะครับ นี่ฮะโอ้โห เป็นไงครับ ค่อยเดินลงครับ อยากลงน้ำจังเลยนะครับโอ้โหเจ้าสองตัวกำลังเดินลงน้ำนะฮะดูครับ คลื่นนี่แรงมากครับโอ้โหดูมาแล้วลมก็แรงด้วย ดูครับโอ้โห นี่ครับ อยู่ท่ามกลางภูเขานะครับสวนน้ำที่นี่นะฮะดูฮะ โอ้โหเป็นไงครับ วิวสวยมากเลยฮะเป็นไงครับสุดยอดโอ้โหดูฮะ มาแล้วครับ โอ้โห เอาละครับเจอสาวกำลังโดนน้ำครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย